ชมคะนอกจากการประกาศความมั่นใจเรื่องของการเดินหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตแล้วในระหว่างที่นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินเดินทางไปประชุมเอเปกที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ได้ยืนยันอีกเรื่องหนึ่งนะคะคือการเชิญชวนนักลงทุนมาในโครงการขนาดใหญ่ของประเทศไทยอย่างโครงการแลนด์บริดจ์ชุมพรระนองด้วยโดยมีความเชื่อมั่นว่าจะยกระดับคุณภาพชีวิตด้วยสร้างงานด้วยและที่สำคัญ keyword หนึ่งคือนายกบอกว่าเด็กไทยจะไม่อยากย้ายประเทศจะเปลี่ยนใจนะคะเพราะว่ามีการลงทุนในเรื่องนี้ค่ะ
การเดินทางหรือมีการ ทำให้มีความคืบหน้าของตัวโครงการ ความมั่นใจของต่างชาติก็จะมาตลอดเวลานะครับแล้วก็จะทำให้ คนรุ่นใหม่เวลาที่จะ ตัดสินใจที่จะทำอะไรกับชีวิตเขาเนี่ย มันมีอย่างที่ผมบอกมันมีมิติเชิงลึกมากไม่ใช่แค่จะคิดแค่เงินในกระเป๋าอย่างเดียว เด็กจบ ชั้นมัธยมมานะครับหรืออายุสักสิบหกเนี่ยก็ต้องเริ่มคิดแล้วเขาอยากเป็นอะไร ใช่ไหมครับเด็กสมัยนี้เข้าถึงข้อมูลได้เยอะ แล้วก็สามารถใช้ แรงบันดาลใจที่ทางรัฐบาล ทำโครงการใหญ่ๆดีๆเนี่ยเพื่อเป็นการกำหนดชีวิตเขาได้ อยากจะเรียนอะไรอยากทำงานอะไรนะครับบางคนคิดว่าจะจะย้ายประเทศก็อาจจะไม่อยากย้ายก็ได้ นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ รัฐบาลต้องสร้างความหวังและแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่
คุณผู้ชมคะนายกรัฐมนตรียังระบุด้วยนะคะว่าทุกครั้งที่เดินทางไปต่างประเทศจะสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนมีข้อเสนอที่จูงใจทั้งมาตรการภาษีเลือกให้มาลงทุนในโครงการแลนด์บริดจ์ของประเทศไทยรวมถึงอุตสาหกรรมต่างๆพลังงานสะอาดการบริหารจัดการน้ำในภาคอุตสาหกรรมการเป็นศูนย์กลางทางการบินมีรถไฟความเร็วสูงมีท่าเรือแหลมฉบังสำหรับโลจิสติกด้วยนะคะโดยนายกเองก็เชื่อมั่นว่าคนรุ่นใหม่จะเล็งเห็นโอกาสและได้แรงบันดาลใจจากโครงการขนาดใหญ่ของภาครัฐและอาจจะตัดสินใจไม่ย้ายประเทศค่ะแม้โครงการนี้จะยังไม่เกิดขึ้นทันทีแต่คนรุ่นใหม่ก็จะสามารถวางแผนอนาคตได้เองคราวนี้หลายคนก็มีคำถามนะคะว่า แลนด์บริดจ์เนี่ยพูดถึงกันเยอะแลนด์บริดจ์เนี่ยก็คือโครงการสะพานเศรษฐกิจภาคใต้ที่เชื่อมฝั่งอ่าวไทยกับอันดามันชุมพรระนองทำขึ้นมาโดยสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือสนขนั่นเองถือว่าเป็นโครงการเมกะโปรเจกต์นะคะใช้เม็ดเงินสูงทีเดียวมากถึงหนึ่งล้านล้านบาทระยะทางทั้งสิ้นที่เห็นเนี่ยก็คือ แปดสิบเก้าจุดสามห้า กิโลเมตรค่ะเป็นแนวเส้นทางที่ผ่านพื้นที่ของสองจังหวัดในสามอำเภอด้วยกันนั่นก็คืออำเภอเมืองระนองจังหวัดระนองและอำเภอหลังสวนอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรนะคะโดยหลังจากได้รถโชว์เสร็จสิ้นแล้วก็จะมีการกลับมาประมวลกันว่าจะต้องทำกฎหมายพิเศษอย่างไรบ้าง เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะไปเชิญชวนนักลงทุนเข้ามาลงทุนภายในระยะเวลาที่รัฐบาลกำหนดไว้ว่าจะได้เห็นความชัดเจนของโครงการนี้น่าจะประมาณสองปีค่ะคุณผู้ชมแม้ว่าโครงการขนาดใหญ่นะคะจะเป็นสิ่งที่รัฐบาลมั่นอกมั่นใจแต่มันก็มีเสียงทักท้วงบางส่วนเหมือนกันค่ะ มี สี่ เหตุผลที่ทางเครือข่ายหยิบยกมานะคะ อย่างแรกคือโครงการนี้มันไม่คุ้มค่าไม่ตอบโจทย์กับผู้ประกอบการโลจิสติก ต้องเสียภาษีและต้องเป็นหนี้ต่างชาติด้วย อย่างที่สองคือพื้นที่ของโครงการไม่เหมาะสมค่ะ อาจจะไปกระทบกับประชาชนและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่โดยเฉพาะภาคใต้ ระนองเองก็เป็นพื้นที่ที่มีการทำการเกษตรปลูกผลไม้เยอะด้วยเหมือนกัน อย่างที่สามคือที่มาของโครงการกระบวนการการดำเนินต่างๆ ไม่โปร่งใสประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมอย่างแท้จริง และข้อที่สี่ที่เป็นเหตุผลนะคะก็คือเป็นส่วนหนึ่งของระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้หรือว่า เอส อี ซี ซึ่งกลุ่มการเมืองกำลังจะผลักดันกฎหมายที่มีเนื้อหาสอดคล้องกับระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี รวบอำนาจและให้สิทธิพิเศษกับนักลงทุนนี่เป็นข้อสังเกตนะคะ สี่เหตุผลหลักที่เกิดขึ้นมาคู่ขนานกันในช่วงเวลานี้นะคะ ที่นายกรัฐมนตรีก็ประกาศแล้วว่าจะเตรียมเดินหน้าโครงการ แล้วก็อาจจะมีการเชิญชวนนักลงทุนเข้ามาด้วยนะคะ